ทำนาวันนี้ เฮ็ดนามื้อนี้คือบรรยากาศดีแท้จ้าพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์น้องดามาช่วยโยนข้าว ทำนาวันนี้อากาศดีจ้ะทุกคน ฟ้าครึ้ม ตอนนี้เป็นเวลาสิบนาฬิกา <laughs> เป็นเวลาสิบโมงเช้านะพี่น้อง แต่ว่าฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกมาเลย บรรยากาศแบบนี้ น้องดาว่าดีว่าซั้น บ่ร้อน อากาศดีลมลมอยู่ ไร่ ไร่นี้เป็นไร่สุดท้ายจ้ะพี่น้องนี่ เสร็จแล้วมื้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ไร่ อั่น นาแถวนี้ เสร็จแถวนี้ก็จะไปแถวใหม่คือเก่าล่ะ <laughs> ยังอีกอยู่จ้ะ ยังบ่เสร็จ แล้วดี บรรยากาศดีจ้ะทุกคน มาชมทำนาหน้าฝน ทำนาปี เฮ็ดนาปีจ้ะพี่น้อง โยนแต่หัวปีปีนี้ซังฝนมา คันฝนมาแล้วหั้นโยนหล้าหลายหั้นมันบ่ได้ผลน้ำมาท่วม ได้สาม ปีนี้ว่าจะบ่ให้สามพี่น้อง เฮ็ดแต่หัวปีโลด บรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง น้องพลเป็นคนถ่ายคลิปให้ โยนป้อมป้อมป้อม เป็นตาเสร็จแล้วเร็วบ่พี่น้องนี่ เฮ็ดนาโยนนี่มันดีแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ทำนา ทำนาหน้าฝน ก็จะมีแต่ฝนฟ้ามา ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมจ้า ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า มักก็กดไลค์เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักเบิ่งคลิปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า คลิปสร้างรายได้จากเนื้อหาพี่น้อง <laughs> ได้คลิปละเซนสองเซนนี่แหละ ภาพละเซนสองเซนจ้ะพี่น้อง จักยามใดข้อยสิได้ใช้เงินเดือนนำเพิ่นดอกพี่น้อง พี่มาร์คเพิ่นก็บ่ดันบ่เปิดให้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้ใช้เงินง่ายบ่ เจ้านายก็บ่เปิดอันค่าการมองเห็นให้พี่น้อง ไปแล้วจ้าคลิปนี้